แชมป์ได้แล้วก็พอใจกับสถิติไหมครับ
โอ้สถิติรอบนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่า พวกหนูเองก็ซ้อมกันแต่แบบผ่านไปเอเชียนเกมอย่างเดียวค่ะ แมตช์นี้จริงๆ เกือบจะไม่ได้แข่งแล้วด้วยซ้ำอ่ะ
แล้วเป็นไงคะภาพรวมที่ออกมาถือว่าวิ่งระยะนี้มาตลอดเลยไหมสถิติที่ออกมา
สถิติก็ถือว่าเป็นสถิติที่แบบ ปกติค่ะ ปกติก็วิ่งประมาณนี้แล้วค่ะ 15 11 6
ยังเหลือแข่งขันรายการอะไรอีกไหมครับในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้
อ๋อก็ยังมี200 เมตร แล้วก็วิ่งผลัด4คูณ100 เมตร
วางเป้าหมายสองรายการไว้ไงบ้าง
เมื่อกี้ที่บอก
ก็คงทำให้เต็มที่แหละค่ะ เพราะว่าเราซ้อมมาก็ไม่ได้โฟกัสกับแมตช์นี้มากเท่าไหร่ แต่ผลที่ออกมามันก็เกินความคาดหมายที่ทำไว้
ที่บอกว่าตอนแรกที่เกือบจะไม่ได้แข่งเพราะว่าอะไรนะครับ
มันแข่งติดกับเอเชียนเกมค่ะ เพราะพอดีว่าถ้าอาจลงแบบนี้เยอะเกินไปหรือว่าอะไร อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้อะ
เราเตรียมเอเชียนเกมยังไงบ้างคะช่วงนี้โค้งสุดท้ายกับเพื่อนร่วมทีมเลย
โปรแกรมช่วงนี้หนักมากเลย
เน้นอะไรมั่ง โค้ช
ทุกวันนี้จะเป็นพวก endurance กับ weight ค่ะ จะหนักๆหน่อย ยังไม่มีพวก sprint สักเท่าไหร่
ตอนนี้ร่างกายก็ฟิตใช่ไหมมีอาการบาดเจ็บหรือตึงอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีอาการบาดเจ็บที่เข่าขวาอยู่ ตั้งแต่ซีเกมแล้วค่ะ
เล็งคู่แข่งสำคัญที่เอเชียนเกมเป็นทีมไหนบ้างครับ
เหลือ
คงจะเป็นจีนกับญี่ปุ่น
ส่วนตัวน่านแข่งในเอเชียนเกมเตรียมลงรายการอะไรบ้างครับ
เอเชียนเกมหนูก็ลง100 เมตร200 เมตร แล้วก็4คูณ100 เมตร
ถ้าสถิตินี้เราคิดว่าเอเชียนเกมเราสู้เขาไหวไหม
โอ้โหสถิตินี้ไม่ได้เหรียญเลยค่ะ
อื
<laughs> ต้องประมาณ
ม
11.2 11.3 ค่ะถึงจะได้
โอเค